สวัสดีนักศึกษาใหม่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ประจำปีการศึกษา 2564 ทุกท่าน อาจารย์มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่นักศึกษาได้ประสบความสำเร็จในการสอบคัดเลือกเข้ามาศึกษาต่อยังคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม อาจารย์ในฐานะประธานเปิด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งอรุณพรเจริญ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาจะประสบผลสำเร็จตักตวง องค์ความรู้วิชาการที่คณาจารย์ในคณะได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นักศึกษาได้อย่างเต็มที่ สำหรับวันนี้อาจารย์ขอเปิดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2564 ณ บัดนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การปฐมนิเทศครั้งนี้จะบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัมพาพร ธีรวณิชกุล รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2564 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เราจะมีนักศึกษาในหลักสูตร คอบนะคะ ก็คือครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต และหลักสูตรอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต ชื่อย่อก็คืออสบนะคะ จะเป็นนักศึกษาที่จบจากปวสมาแล้วนะคะ เราจะมีนักศึกษาอยู่2กลุ่ม 2 หลักสูตรหลักๆด้วยกันนะคะ และก็ในส่วนของฝ่ายวิชาการและวิจัยจะมีความสำคัญอย่างไรกับนักเรียนบ้างนะคะ ก็คือในเรื่องของตั้งแต่เข้า แล้วก็จนสำเร็จการศึกษานะคะ เรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียน การดูผลการเรียน การขอหนังสือรับรองการศึกษา และก็การแจ้งสำเร็จการศึกษา นะคะ รวมทั้งการขอใบประกอบวิชาชีพครู สำหรับนักศึกษาคอบเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้นักศึกษาตั้งใจศึกษาในความรู้ที่เกี่ยวกับกฎระเบียบ ของ นักศึกษาทั้งสิ้นนะคะ เพื่อให้สำเร็จการศึกษาได้ตามหลักสูตรที่กำหนดเอาไว้นะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ นักศึกษาทุกคนนะคะ เรียนอย่างมีความสุขแล้วก็สมกับความตั้งใจที่เข้ามาเรียนสำเร็จการศึกษาได้ตามหลักสูตรทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝ่ายวิชาการและวิจัย สถานที่ตั้งฝ่ายวิชาการและวิจัยอยู่ที่ชั้น 1 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สามารถติดต่อได้ที่ 02 665 3777 ต่อ 7103 และ 7104 งานทะเบียนคณะ ที่นักศึกษาจะต้องติดต่อในเรื่องของการลงทะเบียน เพิ่มถอนเทียบโอนรายวิชา การลาพักการศึกษา การพ้นสภาพนักศึกษา และการยื่นคำร้องต่างๆ การลงทะเบียนเพิ่มถอนรายวิชาตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ว่าด้วยการศึกษาระดับปริญญาตรีพุทธศักราช 2560 หมวด 3 1. ลงทะเบียนภาคปกติไม่น้อยกว่า 9 หน่วยกิต ไม่เกิน 22 หน่วยกิต และภาคฤดูร้อนไม่เกิน 9 หน่วยกิต 2. หากเกินกว่า 22 หน่วยกิต แต่ต้องไม่เกิน 25 หน่วยกิต ต้องได้รับอนุญาตจากคณบดีเพียงภาคเดียว หากต้องเรียนเกิน 25 หน่วยกิต ให้เสนออธิการบดีพิจารณาเป็นราย 3. น้อยกว่า 9 หน่วยกิต ในภาคการศึกษาปกติ เฉพาะกรณีเจ็บป่วยหรือมีเหตุอื่นๆ ได้รับอนุญาตจากคณบดี 4. เพิ่มรายวิชาภายใน 2 สัปดาห์ ภาคฤดูร้อน ภายในสัปดาห์แรก 5. ถอนรายวิชาไม่ปรากฏในระเบียบ ภายใน 4 สัปดาห์ ภาคฤดูร้อนภายใน 2 สัปดาห์ 6. ถอนรายวิชาติด W ภายใน 12 สัปดาห์ ภาคฤดูร้อนภายใน 6 สัปดาห์ และถอนรายวิชาติด F หรือ U เกินกว่า 12 สัปดาห์ ภาคฤดูร้อนเกินกว่า 6 สัปดาห์ ขั้นตอนการเทียบโอนรายวิชาระดับปริญญาตรี นักศึกษาเขียนแบบขอเทียบโอนรายวิชาส่งฝ่ายวิชาการ ทะเบียนคณะ ยื่นคำร้องพร้อมหลักฐานภายใน 15 วัน นับจากขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษา คณะแจ้งนักศึกษาชำระค่าธรรมเนียมเทียบโอน คณะส่งแบบรายงานการเทียบโอนที่อนุมัติให้สำนักงานส่งเสริมวิชาการ สำนักงานส่งเสริมวิชาการบันทึกรายวิชาเทียบโอนเข้าระบบทะเบียน สำนักงานส่งเสริมวิชาการส่งผลบันทึกรายวิชาเทียบโอนให้คณะยืนยันผลการเทียบโอน เกณฑ์ถอนสภาพ ตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ว่าด้วยการศึกษาระดับปริญญาตรีพุทธศักราช 2560 หมวด 6 เวลาเรียนน้อยกว่า80%ของเวลาศึกษาในภาคการศึกษาแรกที่เข้าศึกษา ไม่ลงทะเบียนเรียน หรือไม่ชำระค่าบำรุงการศึกษา การขอคืนสภาพ ทั้งนี้ต้องไม่พ้นกำหนดเวลา 1 ปี ในกรณีเช่นนี้ นักศึกษาต้องชำระค่าธรรมเนียมตามอัตราที่มหาวิทยาลัยกำหนด เกณฑ์พ้นสภาพค่าระดับคะแนนเฉลี่ยสะสม หน่วยกิตสะสม 1-22 หน่วยกิต คะแนนเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า 1.2 หน่วยกิตสะสม 23-60 หน่วยกิต คะแนนเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า 1.5 และหน่วยกิตสะสม 61 หน่วยกิตขึ้นไป คะแนนเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า 1.75 จะพ้นสภาพของการเป็นนักศึกษา ทั้งนี้ในการลงทะเบียนเรียนครบตามหลักสูตรจะต้องมีคะแนนเฉลี่ยสะสมตั้งแต่ 1.9 ขึ้นไป ปริญญาและเหรียญเกียรตินิยม หมวด 9 หลักสูตร 2-3 ปีการศึกษาลงทะเบียนเรียนไม่ต่ำกว่า 75 หน่วยกิต หลักสูตร 4 ปีการศึกษาลงทะเบียนเรียนไม่ต่ำกว่า 120 หน่วยกิต เกียรตินิยมอันดับ 1 ไม่ต่ำกว่า 3.75 เกียรตินิยมอันดับ 2 ไม่ต่ำกว่า 3.5 ทั้งนี้ต้องไม่มีระดับคะแนนต่ำกว่า C และระดับคะแนน U ในรายวิชา เกียรตินิยมเหรียญทอง ให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่ได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับ 1 ค่าคะแนนเฉลี่ยสะสมสูงสุดในคณะ เกียรตินิยมเหรียญเงิน ให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่ได้รับค่าคะแนนเฉลี่ยสะสมเป็นที่ 2 งานสหกิจศึกษา นักศึกษาจะต้องทำการฝึกวิชาชีพทางวิศวกรรมในสถานประกอบการ 1 ภาคการศึกษาฤดูร้อน และการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในสถานศึกษา นักศึกษาในหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมจะต้องทำการฝึกสอนในสถานศึกษา เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาระบบบริการการศึกษา เมื่อเข้าสู่ระบบ นักศึกษาจะต้องทำการป้อนรหัสประจำตัวนักศึกษา ป้อนรหัสผ่านและเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบจะมีการลงทะเบียนเรียน การประเมินการเรียนการสอน การตรวจสอบผลการเรียน พิมพ์ใบเสร็จรับเงิน ตรวจสอบสำเร็จการศึกษา และแจ้งสำเร็จการศึกษา เว็บไซต์คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ในหน่วยงานภายในจะมีฝ่ายวิชาการและวิจัย นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดเอกสารคำร้องต่างๆได้จากหน้าเว็บไซต์นี้ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ นักศึกษาสามารถใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนรู้ด้วยตนเองได้จากเว็บไซต์นี้นะคะ เว็บไซต์ครุสภาสำหรับนักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต ที่จะต้องขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการศึกษาสามารถติดต่อได้จากเว็บไซต์นี้ ฝ่ายวิชาการและวิจัยก็ขอขอบคุณนักศึกษา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นักศึกษาใหม่ทุกคน อาจารย์ชื่ออาจารย์วรเอกอินทขันตี อาจารย์เป็นรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาก่อนอื่นอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกคน และขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่ในรั้วของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของเรา สถานการณ์โลกช่วงนี้นะครับ จะเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับด้านโรคโควิดอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้กิจกรรมการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ของเราเนี่ยต้องเป็นแบบระบบออนไลน์นะครับ เพื่อที่จะให้นักศึกษาได้รับข่าวสาร และการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ ที่เราจะต้องมีการปรับตัวอยู่ในคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของเรา ต้องมีการปรับตัวอย่างไรบ้าง ฝ่ายกิจการนักศึกษาก็จะมีหน่วยงานต่างๆ ที่จะแจ้งให้นักศึกษาทราบว่าหน่วยงานของเราเนี่ยนะครับทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อผลประโยชน์ของนักศึกษาเองนะครับ ทางฝ่ายกิจการนักศึกษา จะทำอะไรแบบไหนยังไงเนี่ย มันก็จะมีแต่ละฝ่ายมีแต่ละเจ้าหน้าที่นะครับ แยกตามฝ่ายไปนะครับ หน่วยงานต่างๆ ที่จะแจ้งให้นักศึกษาทราบนะครับ ว่านักศึกษาเผื่อนักศึกษาเนี่ยมีปัญหาสิ่งใดนะครับ ที่จะให้ทาง ฝ่ายกิจการนักศึกษาของเราช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ช่วยดูแลทางเราเนี่ยก็ด้วยความยินดีนะครับ สามารถติดต่อได้อย่างถูกต้องนะครับ ว่าพี่ๆท่านใดเนี่ยคอยดูแลนักศึกษาได้บ้างนะครับ ในฝ่ายไหนในหน่วยไหนของมันนะครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ขอให้นักศึกษาทุกคนมีความสุขนะครับ การใช้ชีวิตอยู่ในรั้วคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของเรา และอาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ ทุกกิจกรรมจากนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับ และอาจารย์ขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนสำเร็จ ตามหลักสูตรที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะ ได้มีการดำเนินชีวิตต่อไปหลังจากที่จบการศึกษาแล้ว อาจารย์หวังว่าทุกคนคงจะตั้งใจเรียนนะครับ สวัสดีครับ
ฝ่ายกิจการนักศึกษา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ฝ่ายกิจการนักศึกษา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มีภาระในงานที่รับผิดชอบได้แก่ งานกิจกรรมและสโมสรนักศึกษา งานกีฬาและนันทนาการ งานสวัสดิการและประกันอุบัติเหตุ งานพัฒนาวินัย คุณธรรมจริยธรรม งานวิชาทหาร งานแนะแนว งานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาและทุนภายนอก งานศิลปวัฒนธรรม งานระบบทรานสคริปต์กิจกรรม งานศิษย์เก่าและชุมชนสัมพันธ์ โดยมีดร.วรเอก อินทขันตี ดำรงตำแหน่ง รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา และมีบุคลากรในฝ่าย ที่รับผิดชอบในแต่ละงานดังนี้ นางวัชรี สุวรรณแขก นักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ ปฏิบัติหน้าที่ดูแลงาน กิจกรรมและสโมสรนักศึกษา งานกีฬาและนันทนาการ งานแนะแนว งานศิษย์เก่าและชุมชนสัมพันธ์ นางสาวนิตยา น่วมพร้อมพันธ์ นักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ ปฏิบัติหน้าที่ดูแลงาน ศิลปวัฒนธรรม งานสวัสดิการและประกันอุบัติเหตุ งานวิชาทหาร นางสาวนัยนา พฤกษหิรัญ นักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ ปฏิบัติหน้าที่ดูแลงาน กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาและทุนภายนอก งานพัฒนาวินัย คุณธรรมจริยธรรม งานระบบทรานสคริปต์กิจกรรม